พามาดูมหาวิทยาลัยที่ขึ้นชื่อว่าดีที่สุดของเขมร มาดูกันว่าที่นี่มีอะไรเด็ด Royal University of Phnom Penh เป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของเขาที่ก่อตั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ปัจจุบันก็อายุ หกสิบห้า ปีแล้ว และที่นี่ก็ซ่อนความว้าวไว้เพียบเลย ว้าวข้อที่ หนึ่ง ที่นี่เคยเป็นมหาวิทยาลัยร้างมาก่อน ในช่วงที่เขมรแดงเรืองอำนาจเนี่ยมหาลัยต้องปิดตาย การศึกษาต้องหยุดนิ่ง ไม่มีใครอยู่ในมหาลัยเลยกว่า ห้า ปีเต็ม ว้าวข้อที่ สอง คนเขมรคนไหนที่อยากเก่งภาษาไทยแบบมืออาชีพต้องมาเรียนที่นี่เลย ที่นี่สอนทุกอย่างตั้งแต่วิทยาศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ สังคมศาสตร์ การเมืองการปกครองไปจนถึงภาษาต่างประเทศ และแน่นอนว่าภาษาไทยก็เป็นหนึ่งในภาษาที่เขานิยมเรียนกัน ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมคนเขมรมากมายถึงสามารถพูดภาษาไทยได้ ว้าวข้อที่ สาม ที่นี่ถูกจัดอันดับโดยหลายสำนักให้เป็นมหาวิทยาลัยอันดับที่ หนึ่ง ของกัมพูชา ส่วนในระดับนานาชาตินั้น จากการสำรวจพบว่าอยู่ที่อันดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า ของเอเชีย และอยู่อันดับ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ของโลก อีกนิดนึงจะ ห้าพัน แล้วนะ สมชื่อมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดที่ใครก็อยากเรียน ยกเว้นแต่ว่าใครที่เป็นลูกหลานนักการเมืองหรือผู้มีอิทธิพลเนี่ยก็มักจะถูกส่งไปเรียนต่อต่างประเทศ และแน่นอนว่าประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายยอดนิยมที่ชาวเขมรที่มีตังค์นิยมมาเรียนเช่นกัน